สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มองหาสูตรอยู่เนาะกำลังจะเปิดร้านนะคะหรือเริ่มเปิดร้านไปแล้วล่ะแต่ยังไม่รู้สูตรอะไรเลยเนาะแต่ว่าอยากจะเปิดร้านขายชากาแฟเหลือเกินนะคะหรือคนที่หารายได้เสริมอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆของตัวเองนะคะมองหาสูตรเช่นเดียวกันยังไม่รู้เริ่มต้นยังไงนะคะเข้ามาดูได้ค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วนะคะอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาเข้ามาเพิ่มเติมให้กับร้านตัวเองเข้ามาดูได้เช่นเดียวกันค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะเขาแบ่งปันไปหลายคลิปหลายสูตรแล้วนะจ๊ะ วันนี้เช่นเดียวกันนะคะมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะชวนเพื่อนๆทำนะคะเมนูนี้เคยสอนไปแล้วกับแก้ว 28 ออนซ์แล้วก็ใส่ถุงกระดาษนะคะสอนทั้งทีเอาให้ครบไปเลยวันนี้มาในเมนูชาเนสทีสูตรใส่แก้ว 22 ออนซ์ ถึงคิวของ 22 ออนซ์เขาแล้วนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มที่ให้เพื่อนๆนะคะตักน้ำตาลลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ตักขึ้นมาค่ะแล้วสะบัดออกสักหน่อยค่ะตักขึ้นมาแล้วสะบัดนะ 1 ช้อน 2 ช้อนสะบัดนะ2 ช้อนสะบัดนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะใส่ชาเนสทีลงไป2ช้อนชาพูนๆค่ะ2ช้อนชาเด้อ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปที่100 ml ค่ะ น้ำร้อนที่100 ml คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะคนให้น้ำตาลมันแตกนะคะ คนเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะใส่นมข้นลงไปที่30 ml ค่ะ นมข้นนะคะเพื่อนๆสามารถลดหวานเพิ่มหวานได้นะคะไม่มีปัญหากับตรงนี้นะคะมาดามเปิ้ลจะพยายามพูดเสมอว่าลดหวานได้เพิ่มหวานได้แต่อย่าลดวัตถุดิบตัวเองลงนะคะมันจะทำให้ขาดความเข้มข้นเนาะแล้วก็ใส่นมลงไปที่30 ml ค่ะนมข้นจืดนะคะ30 ml คนให้เข้ากันเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหมอยากรู้สูตรไหนเข้ามาถามได้เลยนะคะหรือคลิปไหนที่มาดามเปิ้ลตกหล่นยังไม่ได้ทำให้ดูก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ เรียบร้อยค่ะเทใส่แก้วได้เลย แก้ว22ออนซ์นะคะเพื่อนๆก็ราดนมลงไปนะคะ เสร็จภารกิจสำหรับชาเนสทีนะคะลูกค้าบางคนนี่ชอบมากชาเนสที มันหอมอะเนาะชาเนสทีมันจะหอมๆนะ โอเคเลยนะคะสำหรับสูตรชาเนสทีใส่แก้ว 22 ออนซ์ไม่มีอะไรยากเลยค่ะอยากรู้อะไรเข้ามาถามได้เลยนะคะสงสัยอะไรเข้ามาสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะติดตามต่อคลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ